หล่อเลยครับคนนี้หล่อเลยครับโอ้โห
หล่ออะไรไหม
หล่อเลยครับคนนี้หล่อแล้ว เมื่อกี้มืดไปลืมเปิด จริงแสงน่าจะพอกลับไม่พอ อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ครับลุง เพราะถ้าเราหันกล้องออกไปนู่นมันไปไปเจอแสง
อ่า เจอแสงไง
มาแสงนี่ถ้าอย่างเงี้ยใช่จริงๆแล้วแสงมันพอครับแสงพอ
ใช่ นั่นแหละ พออยู่แต่เราถ่ายย้อนแสงไง
ครับย้อนแสงใช่ใช่
ต้องต้องไปอย่างนี้
ครับ
ไม่รู้
เลยคันนี้เห็น
อ้วนอ้วนก็ยอมอ้วนอ่ะ
สงสิวเลยเห็นหมดเลยครับลุงอันเนี้ย
เหรอ
ครับเมื่อกี้ไม่เห็นสิวอ่ะ
ไม่อยากให้เห็นสิว
สิวใต้สะดือ
เออ สิวขึ้นหนุ่มขึ้นหนุ่ม
สิวใต้สะดือ เป็นหนุ่มอ่ะ
อืมหนุ่มจะหมดนะ
อืมอร่อยจริงๆอ่า
อ่าครับ
กินอย่างนี้คิดถึงสุเนศเนาะ
เอาภาพนี้ไปลงอ่ะ
อืม
เชิดบ่สายแข็งสายแข็ง เดี๋ยวเราจะสั่งให้